สวัสดีค่ะ พวงพลอยพาเข้าครัวมาแล้วค่ะ วันนี้พลอยจะมาทำเมนูที่ชื่อว่ากะเพราหมูสับแบบแห้งๆใส่พริกแห้งและใส่พริกสดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นพลอยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพลอยหน่อยนะคะนี่ค่ะหมูสับค่ะนางเอกของเรานะคะพลอยสับเอง5ทัพพีนะคะ วันนี้ ผัดจานใหญ่เลย5ทัพพีนะคะเนื้อหัวสันนอกนะคะบริเวณหัวสันนอกพริกแห้งแดงจินดาค่ะ1ทัพพีหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะจะได้ตำง่ายพริกแดงจินดาสดค่ะ1ทัพพีเช่นกันค่ะหั่นเป็นท่อนเล็กๆจะได้ตำง่ายนะคะแล้วก็กระเทียมไทยค่ะ1ทัพพีครึ่งนะคะต้องการความหอมค่ะวันนี้เผ็ดแล้วก็เยอะนิดนึงนะคะวันนี้นะคะแล้วก็ใบกะเพราค่ะเก็บมาจากสวนยอดๆเลยประมาณ2ทัพพีนะคะใส่ดอกไปด้วยนะคะเพื่อนๆหอมมากเลยค่ะเก็บมาจากสวนนะคะ2ทัพพีพูนๆใส่ไปเลยแล้วก็ใบมะกรูดอ่อนค่ะประมาณ1ช้อนโต๊ะเพื่อนๆติดตามคลิปพลอยนะจะรู้นะคะว่าใส่ใบมะกรูดอ่อนจะหอมมากๆค่ะแบบแกะไม่หอมนะ เรามาดูเครื่องปรุงกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะนี่ค่ะซอสฝาเขียวนะคะ1ช้อนโต๊ะค่ะ ผงปรุงรส1ช้อนชา น้ำตาลทรายแดงนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอยเห็ดค่ะ1ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ1ช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำค่ะเกือบ1ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆแล้วก็พริกไทยค่ะใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะแล้วก็มีน้ำปลาด้วยนะคะอีกประมาณครึ่งช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆเพราะว่าพลอยลืมอยู่ในนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะขอบคุณนะคะไปเลยค่ะพริกแห้งแดงจินดาค่ะ1ทัพพีนะคะ ตำเลยค่ะตอนนี้ตำพริกแห้งก่อนเลยนะคะเพราะพริกแห้งอะตำยากนะคะตอนนี้นะเราตำพริกแห้งไปก่อนให้ละเอียดนะคะไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นละเอียดแบบระดับหนึ่งอะค่ะแล้วเราถึงจะใส่พริกกระเทียมที่สดลงไปตามนะคะเพราะว่าพริกแห้งเขาจะละเอียดยากกว่านี่นะคะแล้วเราก็ค่อยๆตำกันเลยนะคะเพื่อนๆค่อยๆตำไปแบบนี้นะคะจนละเอียดเลยวันนี้พอจะตำละเอียดนิดนึงนะคะพลอยต้องการ ให้พริกกระเทียมเข้ากับหมูสับเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ จะได้เผ็ดร้อนแล้วก็หอมอร่อยค่ะเพื่อนๆนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยนะ แล้วเราก็ใส่น้ำมันไปเลยค่ะ ครึ่งทัพพีนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ตอนนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะงวดค่ะ เพราะเราค่อยๆคั่วเขาไปนะคะ ไฟวงในวงเดียวค่ะ ค่อยๆคั่วนะ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆ จนกว่าเขาจะแห้งและเปลี่ยนสีแบบนี้นะ นี่ค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วตอนนี้คือถ้าได้ที่แล้วเขาจะงวดแล้วก็แห้งมากๆเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่หมูสับของเราไปเลยค่ะ ตอนนี้ แล้วเราก็คั่วหมูสับนะคะ ใช้ไฟกลาง ค่อยๆคั่วหมูสับไปจนกว่าเกือบสุกเลยนะคะ ค่อยๆคั่วไปแบบนี้ให้หมูเขาแตกออกจากกัน ไม่เป็นก้อนไม่เป็นแผ่นนะคะ วันนี้เราต้องการแบบหมูสับแบบร่วนๆแล้วก็ แห้งนะคะ พอหมูสุกค่ะ ประมาณ 70-80% เราเริ่มใส่แล้วค่ะ อันนี้พลอยใส่น้ำล้างครกไปนิดนึงนะคะ คือยังไงเราก็ต้องผัดจนแห้งอยู่แล้วพลอยก็เลยใส่ลงไปด้วย เพราะเขามีพริกกระเทียมที่หอมอยู่ก้นครกค่ะ แล้วเราก็ใส่ไปเลยค่ะ ซอสฝาเขียว ครึ่งช้อนโต๊ะ เครื่องปรุงหลายอย่างเราอย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวเค็มนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมันหอยเห็ดค่ะ 1ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็นะคะเพื่อนๆซีอิ๊วดำค่ะ ประมาณเกือบ1ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆมันเทไม่ค่อยออกแต่จริงๆใช้ประมาณเกือบ1ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายแดงครึ่งช้อนโต๊ะจริงๆแล้วก็มีผงปรุงรส1ช้อนชานะคะ จริงๆพลอยขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่ามันมีน้ำปลาอีกครึ่งช้อนโต๊ะแต่พลอยลืมนะคะลืมเทให้ทุกคนดูแต่พลอยปรุงไปแล้วค่ะ ในกระทะนะคะ สัดส่วนตามนี้นะคะ เนื้อสัตว์ประมาณ5ทัพพีนะคะ เพื่อนๆจานใหญ่มากค่ะ แล้วเราก็คั่วเข้าไปเลยค่ะ ตอนนี้ใช้เราปรุงแล้วเราก็ใช้ไฟกลางนะคะคั่วจนกว่าเขาจะส่งกลิ่นหอมและแห้งนะคะ พอแห้งเราใส่พริกไทยไปค่ะ เหยาะๆไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบกลิ่นพริกไทยแล้วก็เผ็ดร้อนกว่านี้ใส่เยอะกว่านี้ได้ค่ะ แล้วเราก็คั่วเลยค่ะ คั่วจนกว่าเขาจะแห้งนะคะ ตอนนี้เราต้องการความร่วนให้หมูพริกกระเทียมเขาเข้ากันและแห้งค่ะ ถึงจะอร่อยนะ ต้องให้แห้งน้ำมันโดนกระทะแบบนี้นะ นี่แห้งแบบนี้น้ำมันเขาจะชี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 แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็คือได้ที่แล้วแบบนี้คือหอมหอมพริกกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเข้าเครื่องนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็โรย ใบกะเพราของเราโรยไปค่ะรวมทั้งยอดทั้ง ดอกที่อ่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆนะ แล้วก็ใบมะกรูดอ่อนของเราลงไปเลยค่ะ 1ช้อนโต๊ะแบบนี้นะ แล้วเพื่อนๆเร่งไฟเลยค่ะช็อตนี้เร่งไฟให้แรงนะคะ สุดเลยแล้วเราก็ผัดแบบเร็วๆ ให้กะเพราเขาสลดแล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะตอนนี้ เห็นไหมคะสีสันหน้าตาน่าทานมากเลยใช่ไหมคะหอมเต็มบ้านเลยค่ะวันนี้ พอดีนะคะ ช่วงบ่ายอาหารกลางวันแล้วเดี๋ยวเราทานกันนะคะเพื่อนๆสีสันสวยงามเผ็ดร้อน วันนี้บอกเลยเผ็ดสะใจแน่นอนค่ะ นี่ค่ะเราตักใส่จานกันแล้วเราไปชิมกันเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะแห้งไหมคะเห็นไหมไม่มีน้ำเลยค่ะเพื่อนๆไม่มีน้ำไม่มีน้ำมันเลยนะคะ เพราะเราคั่วเขาจนกว่าจะแห้งค่ะ เราไปทานข้าวกันเลยตอนนี้ ตักทุกอย่างมาไว้ในจาน1ช้อนพูนๆแบบนี้ ทานกับข้าวสวยร้อนๆกันเลยค่ะ เราไปชิมกันเลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะกะเพราหมูสับแบบแห้งๆนะคะ ค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ เขาจะมีความเผ็ดร้อนหอมกระเทียม หอมพริกมากๆ หอมกะเพรามากๆเลยนะคะ เผ็ดร้อนอร่อยสะใจมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้พลอยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามคลิปพลอยนะ วันนี้พลอยลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ